สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีพระสถูปเจดีย์แก้วนะคะ ในรูปทรง ดอกบัวตูมนะคะ หรือ เราเรียกว่าเป็นรูปทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นศิลปะยุคสุโขทัยนะคะ เรียกว่าเป็นยุคที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะสำหรับสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะรูปทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หรือว่าทรงทนานนะคะ เป็นศิลปะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่เขมรจนมาถึงยุคสุโขทัยนะคะ แล้วจนมาเป็นเอกลักษณ์นะคะ นี่เลยจะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะสำหรับงานตัวนี้นะคะ เป็นงานจำลองมาในรูปลักษณ์แบบดอกบัวตูมหรือว่าพุ่มข้าวบิณฑ์นะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทรงคุณค่าแล้วสวยงามมากเลยนะคะ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ความสูงตรงนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตร ฐาน ฐานนะคะ ความกว้างตรงนี้นะคะ อยู่ที่ ห้า เซนติเมตรนะคะ ช่องบรรจุนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถนะคะ หมุนจากยอดฉัตรตรงนี้มานะคะ ใส่เป็นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุลงไปได้เลยนะคะ ช่องบรรจุตรงนี้อยู่ที่ความลึกอยู่ที่ สี่ เซนนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้อยู่ที่ประมาณเซนครึ่งนะคะโอเค รูปลักษณ์ตรงนี้จะมีเอกลักษณ์ตรงที่ยอดฉัตรนะคะ จะมียอดฉัตรที่สูง นะคะ สูงอยู่ที่ เจ็ด ชั้นนี่นะคะ แล้วก็เป็นงานทรงคุณค่าตรงที่ว่านี่คืองานแก้วคริสตัลนะคะ เป็นงานที่เรียกว่าทำจากแก้วเลยนะคะ ก็ทรงคุณค่าแล้วก็อยู่ได้นานยาวนานเลยนะคะ แม้ว่าผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปีก็ตามแต่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เหมาะมากกับการที่เราจะนำมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ พระธาตุนะคะ ไว้ในที่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็แจ้งมาได้นะคะ เดี๋ยวสำหรับราคาเดี๋ยวจะแจ้งไว้นะคะ อยู่ใน โพสต์นี้นะคะ ก็ฝากนี่ค่ะ ศิลปะในยุคสุโขทัยพุ่มข้าวบิณฑ์ สวยงามทรงคุณค่าเลยค่ะ